ยึดมั่นถือมั่นพร้อมกับการถอนความทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นนี้ออกในขณะเดียวกัน พิจารณาแยกแยะดูทุกสัตว์ทุกส่วนเข้าไปในเนื้อเนื้อเป็นยังไงเนื้อสัตว์กับเนื้อเราต่างกันยังไงรักกันที่ตรงไหนชอบกันที่ตรงไหน อืมทำไมถึงรักถึงชอบมากนัก เอาหนังบางๆห่อไว้เท่านั้นก็เป็นบ้ากันทั้งโลกทั้งสงสารทั้งเขาทั้งเราเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนให้ ถลกหนังออกมันไปยังไงแล้วให้ดูนั่น ให้ดูถึงความจริงนี่คือความจริงมันสะอาดที่ตรงไหนร่างกายนี้ทำไมจึงเสกสรรปัญญาเอาปลอมๆว่ามันสวยมันงามมันสวยงามที่ไหนถ้าสวยงามแล้วตกแต่งหาอะไรชะล้างหาอะไร อะไรจะสกปรกโสมมยิ่งกว่าร่างกายของสัตว์ของบุคคลเฉพาะอย่างยิ่งของเราแต่ละคนละคน ชะล้างทุกวันทุกวันไม่ชะล้างไม่ได้ตัวนี้เป็นตัวสกปรก